สวัสดีโลเวอร์ชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Wuthering Waves อีกเช่นเคยนะครับเราเห็นพัฒนาการมามากมายนะครับตอนนี้เข้าสู่ patch สามจุดศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่แปลกตาไปนั่นก็คือมีฟอนต์ภาษาไทยมาให้เราเล่นแล้วนะครับผมใครที่ดองเนื้อเรื่องหรือว่าใครที่อยากกลับมาเล่นแล้วอยากจะเสพเนื้อเรื่องใหม่ตั้งแต่ต้นนะครับสามารถกลับมาได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับเรามีภาษาไทยรองรับแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนคนที่เรียกได้ว่ากลับมาใหม่เริ่มใหม่เอาง่ายๆคือเริ่มใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็คือจะสามารถตามคนอื่นทันไหมอันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าคนที่กลับมาเล่นใหม่นะครับส่วนใหญ่แล้วเราเล่นอยู่ในโลกของเราเนาะเหมือนเกนชินนะครับเราไม่ได้แบบไปสู้กับใครนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการเปิดตัวละครอย่างคลิปวิดีโอนี้นะครับเปิดเพื่อความอวยล้วนๆอวยล้วนๆเลยนะครับซึ่งเกมนี้นะครับอยากจะเปิดตัวไหนก็เปิดอยากจะเล่นตัวไหนก็เล่นนะครับไม่จำเป็นที่ต้องตาม patch ตาม beta ก็ได้นะครับแต่ก็ถ้าตาม beta มันก็จะทำแบบเหมือนว่าจะทำให้แรงมากยิ่งขึ้นจะทำให้ผ่านคอนเทนต์ผ่านกิจกรรมอะไรมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าเป็นในส่วนของทางด้านการเล่นตาม patch นะแต่ถ้าอยากจะเล่นตามตัวอวยอันนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่าตัวอวยกับตาม beta มันแยกส่วนกันได้นะครับสำหรับเกมเกมนี้เนาะและแถมการสุ่มตัวละครการสุ่มอาวุธนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเอาง่ายๆคือออกออกดีอะ rate ดีอะเอาง่ายๆนะครับก็คือในส่วนของ patch นี้ patch สามจุดศูนย์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซโคน่านะครับ Cartethyia ที่เข้ามานะครับแล้วก็ตัวละครใหม่เปิดตัว patch สามจุดศูนย์นะครับก็คือ Lynae นั่นเองนะครับใครที่อยากจะจับจองน้องก็รีบเข้ามานะครับก่อนที่น้องจะออกภายในยี่สิบวันนะครับผมรีบตื่นเช้ามากๆแต่สุดท้ายผมก็ตื่นสายนะครับแต่ก็ยังดีที่ตื่นมาแล้ว patch มันยังอัพไม่เสร็จแล้วก็ patch อัพเสร็จปุ๊บผมก็รีบกินข้าวรีบทำอะไรรีบมาเลยนะครับโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับซึ่งตัวที่ผมจะสุ่มนะครับมีอยู่สองตัวนะครับนั่นก็คือ Lynae ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ Cartethyia นะครับซึ่งสองตัวเนี้ยประเด็นคือถ้าเอาง่ายๆนะครับอ่าใครที่อยากจะสุ่ม Lynae นะครับหรือว่าสุ่มอาวุธประจำตัวดีหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะคิดอยู่นะครับก็คือว่าการสุ่มอาวุธประจำตัวนะครับไม่จำเป็นต้องแบบว่าสุ่มก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีในส่วนของทางด้านอาวุธที่เป็นอาวุธห้าดาวรูปแบบใหม่มาในของ patch สามจุดศูนย์เนาะอันนั้นก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ว่าประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับอาวุธชิ้นนี้นะครับอาวุธประจำตัวเอาง่ายๆก็คือทุกตัวละครนะครับอาวุธประจำตัวสำคัญหมดแต่มีอย่างหนึ่งนะครับที่เกมเกมนี้ทำได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็น ซี ศูนย์ นะครับเปิดตัวละคร ซี ศูนย์ เปิดอาวุธประจำตัว อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ก็คือแบบว่าเปิดครั้งเดียวนะครับ ไม่ได้เปิดซ้ำเปิดซ้อนอะไรนะครับ ก็คือไม่อัพดาวแหละนะครับ ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับ สามารถผ่านคอนเทนต์ End Game ได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าคุณมีฝีมือ แต่ถ้าปลดในส่วนของทางด้านดาว หรือปลดในส่วนของ C ที่มันสูงๆยิ่งขึ้นอย่างเช่น ซี สาม ซี สี่ ซี หก อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะผ่านคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับเกมเกมนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่ม Cartethyia กันก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องการ ดี พี เอส มากๆ และตอนนี้ Cartethyia ก็เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งผมรอตั้งแต่ patch สองจุดหก นะครับ สองจุดหก ก็ประมาณ สอง เดือนกว่า เพราะว่ารหัสนี้เป็นรหัสหลักผมที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับ สดๆร้อนๆเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็รอมาเนิ่นนานมากๆนะครับ สุ่มศีรษะไปรอบที่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาใหม่แล้วนะครับ จาก สี่พัน เอ้ยไม่ใช่ดิ จาก สี่หมื่น นะครับ ตอนนี้เหลือ สองหมื่นสามพัน กับอีก ยี่สิบ โลนะครับ แต่ว่าข้อเสียนะครับของ Cartethyia ถ้าปลด ซี สาม ได้ก็จะโอเคเนาะ เออ ลืมเลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแลกก่อนนะฮะ เจ็ด ลูกนะครับ เจ็ด ลูก โอเค เจ็ด ลูกก็เจ็ดดาบเนาะ ส่วนไอ้สีฟ้ายังไม่ต้อง ยังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันก่อนเลยนะครับ สิบโลแรกไป ผมไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้จะเยิน เอ้ย มันก็ม่วงเนาะ ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะยาวแค่ไหนนะครับ โอเค ไปต่อครับ คือผมไม่ได้มีการันตี ไม่ได้มีอะไรเลย ก็คือแบบทุกตัวทุกตู้น่าจะลอกการันตีหมด อันนี้น่าจะ น่าจะหนักนะ โอเค ได้สี่ดาวตู้ที่แล้วมานะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อแพทที่แล้วเนาะ โอเคครับ มาต่อฮะ ผมว่าน่าจะ ถ้าเจ็บตัวเลยนะ คือเจ็บตัวเลยนะ ออก ออกกลัวออกแบบมาไม่ครบอะดิ ประเด็นอะ โอเคครับ เราจะสุ่มไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ถ้าม่วงเราก็จะข้ามเนาะ โอเคครับ ไปต่อไปฮะ ผมกลัวว่ามันจะไม่ได้ แล้วต้องเติมเพิ่มนี่แหละ อันนี้คือ งืดแหละ โอ้สี่ดาวมารัวๆเลยวะ แล้วเป็นสี่ดาวที่ผมไม่มีด้วย ขอแค่ออกห้าดาวแต่อย่าออกแบบตัวที่มันหลุดเรทก็พอละ แต่สุดท้ายเดี๋ยว เดี๋ยวก็หลุด เราต้องเชื่อมั่นว่ามันจะไม่หลุดเรทนะครับ โอ้โห โลที่เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบแล้วมั้ง ไม่ออกเลยครับ ไม่ออกเลยตอนนี้ เฮ้ย มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะหลุดเรทหรือเปล่า ขอแค่ไม่หลุดเรทไปไป เกือบไป เกือบไป อันนี้สี่ดาว มาแล้ว Cartethyia อ้าย ไอ้ขานี่มาทำไม ตัวหลุดเรทประจำ ประจำซีซั่นนะ ประจำเกมเลยก็ว่าได้นะ โอ้โห โอ้โห แล้วเดี๋ยวผมต้องไปส่งอาวุธอีกนะเนี่ย ยับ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  รอบนี้ยับแน่ โอ้ยพอหรือเปล่าวะเนี่ย เพลงนี้ขึ้นเลย เพลงที่อยู่ในหัวผมขึ้นเลย เธอโผล่มาจากไหนอะไรเนี่ย ออกเถอะโอ้โหไม่ออกจริงเหรอลึกไปเปล่าลึกไปเปล่าลูกพี่โอ้โห โอ้ยยังไม่ออกอีกเหรอลึกเกินลึกเกินโอเคผมว่าผมใช้ปะการังแรกเลยดีกว่าเอาเอามาสักค่อยๆทีละทีละทีละสิบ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  มาเหอะมาเหอะโอ้ยไม่ออกเหรอเฮ้ยมันจะเกินไปแล้วนะมันจะเกินไปแล้วนะเฮ้ยต้องเติมเพิ่มหรอโอ้โหอะไรวะออกเหอะลึกไปแล้ว เฮ้ยมันจะลึกอะไรขนาดนั้นวะลึกเกินออกเหอะ ออกเถอะนะขอร้อง เออออกเถอะ <gasps> ลึกเกินอ่ะ น้องเล่นตัวจัดอ่ะ น้องคือเล่นตัวจัดอ่ะ โอ้โห กว่าจะออก โอเคครับ โอเคได้น้องมาละเหลืออาวุธนะอาวุธการันตีอยู่แล้วนะครับโอเคเปิดไอ้นี่ก่อน กลัวมันจะลึกกลัวจะลึกเหมือนตัวละครนะดิโอเคเดี๋ยวอ่าใช้ให้หมดเลยกัน อย่างน้อยก็ไม่ได้ใช้ละ เฮ้ยยี่สิบแล้วยี่สิบแล้วเริ่มจะเข้าเนื้อแล้วนะเริ่มจะเข้าเนื้อแล้วนะ โอ้ยสามสิบแล้วสามสิบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะว่าผมต้องไปเติมเพิ่มแน่เลยว่ะดูจากทรงละ อืมโอ้ไม่ออกเดี๋ยวบ้าบอ เฮ้ยมึงจะเล่นตัวอะไรกันนักหนาวะ เฮ้ยเล่นตัวอะไรกันจังอะ โอ้ยห่าการันตีโอ้เติมเพิ่ม <laughs> ก็รอการันตีเลยครับโอเค Lynae ต่อเลยโอ้ไม่พอด้วยนะ ไม่พอด้วยนะ <laughs> แล้ว Lynae ไม่ออกด้วยโดน โอเคเติมเพิ่ม จะเติมเพิ่มเดี๋ยวนะเอาให้หมดก่อนเอาให้หมดเอาให้หมด โอเคยี่สิบโลแล้วนะยี่สิบโลแล้วนะโอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยไม่น่าคุยไปเยอะเลยสัตว์เอ้ย โอ้โหเจ็บจี๊ดอะไอ้เหี้ยรอบนี้เจ็บจัดอะไอ้เหี้ยรอบนี้เจ็บจัดอะโอเคแลกมาไม่ก่อนสิบสามโลโอเคเปิดเล่นๆไปกันเปิดเล่นๆไปโอ้โหรอบนี้เจ็บจัดอะเจ็บโคตรๆเจ็บโคตรเดี๋ยวนะโอ้โหเหี้ยสองหมื่นสองหมื่นไอ้เหี้ยมัน กูอยากต่อยคาคาโร่อ่ะแม่งโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมขอไปเติมเพิ่มก่อนรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวไปเติมเพิ่มแป๊บนึงอ่ะโอเคครับทุกคนครับโอ้โหเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับการเติมนะฮะเข้ามาอีกประมาณ หกพัน นะครับ หกพันห้าร้อย เนาะผมไม่รู้นะครับว่าไอ้ หกพันห้าร้อย เนี้ยสุดเลยใส่สุดเลยออกหรือเปล่าไม่รู้นะครับออกหรือเปล่าไม่รู้ออกเถอะนะขอร้อง Lynae นะครับไปวู้ ไปแล้วออกเถอะไม่ออก ไม่ออกก็ข้าม อุ้ย ออกเถอะนะ Lynae โอ้ เกลือมาก เกลือ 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 เกลือมาก อันนี้เติมเพิ่มมาแล้วเนี่ย อันนี้คือผมเติมเพิ่มมาแล้วนะ โอเคครับ ใส่สุดทุกอย่าง เราต้องเอาสุดทุกอย่าง Lynae เพื่อ Lynae อีก ยี่สิบสาม โล อีก ยี่สิบสาม โล ไม่ถึง ยี่สิบสามเลยมั้ง โอ้ อีก ยี่สิบ โลเอง โอ้โห ไม่ออก โลสุดท้าย Lynae ออกเถอะ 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 อ้า ม่วง เฮียเล่นตัวจังวะไอสัตว์ โอ้ ไม่ออกเลย คือไม่ออกเลยครับ ตอนนี้สุ่มไปกี่กิโลแล้วก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห กิโลแล้ววะ Cartethyia ออกมาโลนี้ใช่ไหม โอ้โห ห้า สิบ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สาม มันดูโลยังไงวะ โลแบบ ไอเนี้ยงง งง งงกับการดูโลตรงนี้มากเลย คือผมสุ่มไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งอะ <laughs> สุ่มไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งอะ แล้ว Lynae ออกให้ผมตอนไหนเนี่ย เฮ้ย อยากได้จริงๆนะ อยากได้จริงๆนะ อีกรหัสหนึ่งผมน่าจะลงจาก จากหลังจากคลิปนี้นะครับ ได้ไปแล้ว คือออกไวมาก แล้วออกนี่ด้วย ซึ่งรหัสนี้รหัสหลักผมไม่ออก สงสัยต้องฟาร์มเพิ่มนะครับ เติมเพิ่มไม่น่าจะคุ้มละ น่าจะต้องฟาร์ม เพราะผมเติมไปประมาณ พันสามร้อย หรือว่าจะต้องหมดแพ็ควะ ถึงเงินเดือนผมยังไม่ออกเลยนะ เนี่ย มันต้องแบบใส่สุดอะ เนี่ยต้องใส่สุดแพ็คเนี่ย เพราะตอน ตอนนี้ผมเติมแพ็คนี้ไปนะครับ ผมต้องเติมแพ็คนี้ สองแพ็คเนี่ย น่าจะคุ้ม พันเก้าร้อย น่าจะหมื่น ถ้าคือ คือ คือ เอาง่ายๆ ประเด็นคือถ้าผมเติมไปแล้ว มันจะออกให้ผมหรือเปล่า กลัวว่ามันจะหลุด rate อะเดประเด็นอะ กลัวมันจะหลุด rate ก่อนที่จะออก ซึ่งเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมฟาร์มก่อนเลยกัน ลองฟาร์มดูก่อนนะครับ ลองฟาร์มดูก่อน ลองฟาร์มดูก่อน โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวหลักผมเนาะ ตัวหลักผมก็ Lynae ยังไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็รอไปก่อนแล้วกันเนาะ ก่อนที่จะมารีวิวเนาะ เดี๋ยวผมไปรีวิวรหัสนู้นก็ได้ แต่ว่ารหัสนู้นมันยังไม่สุดอะ เพราะว่าของมันคือตัวมันซื้อมาเพิ่งซื้อมาแล้วแบบผมยังไม่ได้ฟาร์มยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ ซึ่งรหัสนี้มันมันตันแล้วอะ คือเวลมันสามารถดันได้ถึงเวลเก้าสิบแล้วอะไรเงี้ย ส่วน Cartethyia นี่ผมก็ฟาร์มมาแบบลวกๆเนาะ ยังไม่ได้แบบอะไรที่มันดีมากนะครับ แค่เลือด สี่พันเจ็ดร้อย เอง ไป สี่หมื่นเจ็ดพัน เอง ยัง ยังถือว่าแบบน้อยมากๆนะครับ อยากได้สักประมาณห้า ห้าหมื่น ถ้าได้ ห้าหมื่น นี่คือดีมากนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันนะ ว่าจะได้แค่ไหนเนาะ น่าจะเดี๋ยว stream เลยแล้วกัน เดี๋ยว stream เลยแล้วกันนะครับ อาจจะ อาจจะเล่นเนื้อเรื่องเลยแล้วกันเนาะ อาจจะเล่นเนื้อเรื่องเลย ผมว่าต้องไปฟาร์มนะครับ ต้องไปฟาร์มสักหน่อยนะครับ หรือว่าเล่นเนื้อเรื่องเลยดีกว่านะครับ น่าจะเล่นเนื้อเรื่องนะครับ เพราะว่าจะได้ปลด เอ่อ ในส่วนของเมืองด้วยอะไรด้วยนะครับ เดี๋ยวเล่นเนื้อเรื่องเลย ผมคงไม่รอถึงกลางคืนละ อาจจะต้องเล่นเลยเพื่อแบบจะสุ่มตัวอะไรอย่างงี้ ก็เดี๋ยวเราไป ก็เดี๋ยวถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วก็ถ้าอยากจะเห็นผมฟาร์มผมอะไรก็รอไปดูใน stream ย้อนหลังได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ stream เลยนะครับ หลังจากอัดคลิปนี้เสร็จเนาะ โอเค ถ้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมการสุ่ม Cartethyia ตัวนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ see you ครับผม เจอกันครับ โอ้อยากจะสุ่ม ขาดอีกสี่เม็ด สี่เม็ดเฮ้ยได้ ได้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  จะสุ่มจนกว่าจะได้อะ ไม่ต้องจำเป็นที่ต้องอาวุธก็ได้ขอตัวมาก่อน ตัวมาอะไรอะไรก็ <laughs> อย่าหลุดเลทก็พอน้อง ว้าวขอขอบคุณมากคุณครับไม่หลุดเลทครับผม บ้าแล้วร้อง Lynae แคปเลยแคปรูปไอ้เจมส์มึงโดนกู